ในห้วงเวลาที่ประชาคมโลกกำลังเผชิญกับปัญหาซ้อนทับ ทั้งวิกฤตโรคระบาด ความมั่นคงทางเศรษฐกิจ และความไม่แน่นอนทางการเมือง ประเทศเล็กๆ อย่างกัมพูชากลับเป็นหนึ่งในตัวอย่างของรัฐที่กำลังเผชิญกับเคราะห์ซ้ำกรรมซัดอย่างแท้จริง ไม่เพียงแต่ต้องต่อสู้กับโรคระบาดที่กำลังฆ่าชีวิตประชาชนอย่างเงียบงัน หากยังต้องแบกรับแรงกระแทกจากภายนอกทั้งทางการเมืองและภูมิรัฐศาสตร์ โดยเฉพาะความสัมพันธ์กับประเทศไทยที่กำลังตึงเครียดมากขึ้นจากเหตุการณ์ปิดด่านชายแดนที่มีนัยสำคัญทางเศรษฐกิจ สังคม และมนุษยธรรม รายงานฉบับนี้ตั้งใจเรียบเรียงข้อมูลให้ชัดเจน ครบถ้วน และขยายประเด็นจากรายงานข่าวที่มักกระชับและขาดความลึก เพื่อให้เข้าใจบริบทที่ซับซ้อนของสถานการณ์ในกัมพูชา ไม่ใช่เพียงจากมุมมองของโรคภัย แต่รวมถึงโครงสร้างเชิงสังคม การเมือง ความสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้าน และผลกระทบที่ย้อนกลับมาสู่ประเทศไทย โดยเฉพาะในระดับพื้นที่ชายแดน ในยุคที่ข้อมูลมากมายไหลผ่านอย่างรวดเร็ว เราอาจเผลอมองข้ามความสำคัญของประเทศที่ดูเหมือนไม่มีอิทธิพลในระดับโลกอย่างกัมพูชา แต่หากพิจารณาให้ลึกลงไป จะพบว่าการเปลี่ยนแปลงภายในของประเทศนี้อาจเป็นระเบิดเวลาลูกหนึ่งที่ส่งผลสะเทือนต่อภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยตรง และเป็นบทพิสูจน์ความสามารถของไทยในการจัดการด้านความมั่นคง ด้านชายแดน ด้านสาธารณสุข และด้านมนุษยธรรม จะนำเสนอข้อมูลเชิงลึกที่ไม่ใช่เพียงแต่รายงานสิ่งที่เกิดขึ้น หากแต่ตีแผ่ความหมาย และผลกระทบของสิ่งเหล่านั้นในมิติที่กว้างขึ้น เพื่อให้สามารถเชื่อมโยงภาพเล็กสู่ภาพใหญ่ เข้าใจพลวัตความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเพื่อนบ้าน และเตรียมรับมือกับผลสะเทือนทางเศรษฐกิจ สังคม และความมั่นคงอย่างมีสติ สถานการณ์ล่าสุดในประเทศกัมพูชา เคราะห์ซ้ำกรรมซัดรอบด้านทั้งเศรษฐกิจ สาธารณสุข และความมั่นคง ประเทศกัมพูชาในขณะนี้เผชิญกับวิกฤตหลายด้านพร้อมกันอย่างหนักหน่วง ไม่ว่าจะเป็นการถูกกดดันทางการเมือง การสั่งปิดด่านชายแดนจากประเทศไทย และโรคระบาดร้ายแรงที่กำลังฆ่าชีวิตประชาชน ซึ่งทำให้สถานการณ์ในประเทศเข้าสู่ภาวะยากลำบากเป็นอย่างมาก เริ่มต้นจากมาตรการเชิงรุกของฝ่ายความมั่นคงของไทย โดยเฉพาะกองทัพภาคที่2ที่ดูแลพื้นที่ชายแดนไทย กัมพูชา พลโทบุญศีลภาคกลาง แม่ทัพภาคที่2ได้ลงนามคำสั่งอย่างเป็นทางการเมื่อคืนวันที่ 21 มิถุนายนที่ผ่านมา เพื่อสั่งปิดด่านชายแดน ระงับการเดินทางและขนส่งสินค้าข้ามแดนในบางจุดอย่างไม่มีกำหนด สาเหตุสำคัญคือความกังวลเรื่องความมั่นคง ทั้งจากปัจจัยภายในกัมพูชา และการควบคุมโรคที่ดูจะไม่สามารถรับมือได้อย่างมีประสิทธิภาพ การปิดด่านในครั้งนี้ส่งผลกระทบในทันทีต่อประชาชนกัมพูชาที่อาศัยอยู่บริเวณชายแดน ซึ่งพึ่งพิงการค้าขาย การเดินทางเข้าออกเพื่อทำงาน และการรักษาพยาบาลในฝั่งไทยเป็นหลัก ไม่เพียงเท่านั้น ล่าสุดประเทศกัมพูชายังต้องเผชิญกับการระบาดของโรคร้ายแรงอย่างไข้หวัดนก H5N1 ซึ่งเป็นโรคติดเชื้อไวรัสที่มีอัตราการเสียชีวิตสูง โดยกระทรวงสาธารณสุขของกัมพูชาแถลงเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา ว่ามีผู้เสียชีวิตแล้ว จากการติดเชื้อไวรัสดังกล่าว ในจังหวัดสวายเรียง ซึ่งอยู่ทางตะวันออกของประเทศ เหยื่อรายล่าสุดเป็นชายที่เสียชีวิตเมื่อวันที่ 19 มิถุนายน โดยก่อนหน้านั้น 2 วันเขาได้สัมผัสกับไก่ป่วยและไก่ตาย และจากนั้นก็เริ่มแสดงอาการไข้สูง ไอ และหายใจลำบาก จนกระทั่งเสียชีวิตที่โรงพยาบาล ตามรายงานย้อนหลังจากหน่วยงานด้านสาธารณสุขของกัมพูชา พบว่าในปี 2566 มีผู้เสียชีวิตจากไข้หวัดนกแล้ว 4 ราย ซึ่งเป็นตัวเลขที่กลับมาเพิ่มขึ้น หลังจากไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตต่อเนื่อง ตั้งแต่ปี 2557 จนถึง 2565 ข้อมูลจากองค์การอนามัยโลกชี้ว่า ตั้งแต่ปี 2548 เป็นต้นมา มีผู้เสียชีวิตจากไข้หวัดนกในกัมพูชารวมทั้งสิ้น 43 ราย โดยไวรัสดังกล่าวสามารถแพร่สู่มนุษย์ผ่านการสัมผัสโดยตรงกับสัตว์ปีกที่ติดเชื้อ หรืออยู่ในสภาพแวดล้อมเสี่ยง เช่น ตลาดค้าสัตว์มีชีวิต หรือฟาร์มที่ไม่ได้มาตรฐาน แม้ว่าโดยทั่วไปแล้ว โอกาสที่เชื้อจะระบาดสู่มนุษย์จำนวนมากยังถือว่าค่อนข้างต่ำ แต่ในกรณีที่เกิดการระบาดซ้ำซ้อนเช่นนี้ ย่อมเป็นสัญญาณเตือนถึงความเสี่ยงใหม่ในภูมิภาค ขณะเดียวกัน โซเชียลมีเดียในกัมพูชาได้เผยคลิปวิดีโอ ที่แสดงให้เห็นภาพของทหารกัมพูชากำลังนั่งรับประทานอาหารกลางป่าท่ามกลางสายฝน ซึ่งสะท้อนถึงความเป็นอยู่ที่ลำบากอย่างยิ่ง พร้อมแคปชั่นวิจารณ์อย่างเผ็ดร้อนว่า ถ้าล้มตระกูลฮุนได้ จะไม่ลำบากแบบนี้ทำให้ชาวเน็ตต่างพากันตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับข่าวลือว่า ในหมู่ทหารกัมพูชา อาจมีการระบาดของไข้ป่า หรือไข้มาลาเรียอย่างกว้างขวาง แม้จะยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการจากรัฐบาลกัมพูชา แต่สภาพความเป็นอยู่ที่ปรากฏในคลิป และสภาพภูมิประเทศที่อยู่ในพื้นที่เขตป่าทำให้มีความเป็นไปได้สูงว่าทหารจำนวนมากอาจได้รับเชื้อ ไข้มาลาเรีย หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าไข้ป่า หรือไข้จับสั่น เป็นโรคติดเชื้อที่เกิดจากโปรโตซัวในกลุ่มพลาสโมเดียม ซึ่งมียุงก้นปล่องเพศเมียเป็นพาหะนำโรค ตัวโรคนี้มักจะพบในผู้ที่เข้าไปในพื้นที่ป่า หรืออาศัยอยู่บริเวณตะเข็บชายแดน ซึ่งเป็นเขตเสี่ยงสูง หากถูกยุงที่มีเชื้อกัด อาการจะเริ่มต้นด้วยไข้สูง หนาวสั่น ปวดศีรษะ ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ และอาจมีอาการแทรกซ้อนรุนแรง เช่น ภาวะเม็ดเลือดแดงแตก ตัวเหลือง ตาเหลือง ไตวาย และหากเชื้อขึ้นสมอง อาจทำให้ชักเกร็งและเสียชีวิตได้ โดยเฉพาะในกลุ่มทหารที่ไม่มีการป้องกันอย่างเพียงพอ หรือได้รับการรักษาช้า โอกาสเสียชีวิตก็จะยิ่งเพิ่มขึ้น สำหรับประเทศไทยเอง แม้จะมีคำสั่งปิดด่านจากฝ่ายความมั่นคง แต่ในทางด้านมนุษยธรรมแล้ว หากมีผู้ป่วยกัมพูชาที่มีอาการฉุกเฉิน ก็ยังสามารถเข้ามารับการรักษาในฝั่งไทยได้ โดยเฉพาะในโรงพยาบาลตามแนวชายแดน ซึ่งในความเป็นจริงแล้ว ปรากฏข้อมูลชัดเจนว่าคนจากประเทศเพื่อนบ้านทั้งเมียนมา ลาว และกัมพูชายังคงเข้ามาใช้บริการสาธารณสุขของไทยอย่างต่อเนื่อง ข้อมูลจากสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ระบุว่าในปีงบประมาณ 2567 ที่ผ่านมา มีจำนวนครั้งที่แรงงานต่างด้าวหรือชาวประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาใช้บริการรักษาพยาบาลในไทยรวมแล้วกว่า 8.7 ล้านครั้ง แบ่งเป็น 19.3% ที่ใช้สิทธิประกันสุขภาพเอกชน หรือจ่ายค่ารักษาเอง 16.8% ใช้สิทธิกองทุนบุคคลไร้รัฐ หรือสถานะไม่ชัดเจน 6.8% ใช้สิทธิ์จากกองทุนประกันสังคม และมีเพียง 4.3% เท่านั้นที่ใช้สิทธิ์ผ่านกองทุนประกันสุขภาพสำหรับแรงงานต่างด้าว ที่น่าห่วงที่สุดคือ กลุ่มใหญ่ที่สุดกว่า 52.8% เป็นแรงงาน หรือผู้ป่วยที่ไม่สามารถระบุสิทธิ์ได้แน่ชัด หรือไม่สามารถชำระค่ารักษาพยาบาลได้เลย ส่งผลให้ประเทศไทยต้องแบกรับภาระค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพที่เรียกเก็บไม่ได้จากแรงงานข้ามชาติในระดับสูงมาก โดยในปีงบประมาณ 2567 ค่าใช้จ่ายที่เรียกเก็บไม่ได้รวมทั้งสิ้นสูงถึง 2,315 ล้านบาท ซึ่งเพิ่มขึ้นจากปีงบประมาณก่อนหน้าถึง 12.6% เมื่อจำแนกตามพื้นที่ชายแดน จะพบว่าชายแดนไทยเมียนมาเป็นพื้นที่ที่มีจำนวนผู้เข้ารับบริการมากที่สุด โดยคิดเป็น 76.3% ของค่าใช้จ่ายที่เรียกเก็บไม่ได้ คิดเป็นเงินรวมกว่า 1,800 ล้านบาท ส่วนชายแดนไทยกัมพูชาอยู่ที่ 12% มีจำนวนผู้ใช้บริการ 160,000 ครั้ง คิดเป็นค่าใช้จ่ายที่เรียกเก็บไม่ได้ 277 ล้านบาท ตามด้วยชายแดนไทยลาว 7.8% คิดเป็น 180 ล้านบาท และชายแดนไทยมาเลเซีย 4% คิดเป็น 93 ล้านบาท ทั้งหมดนี้ชี้ให้เห็นว่ากัมพูชากำลังเผชิญกับสถานการณ์ที่ยากลำบากที่สุดในรอบหลายปี ทั้งจากการกดดันทางการเมืองภายใน ความไม่มั่นคงชายแดน โรคระบาดที่ร้ายแรง และปัญหาเศรษฐกิจพื้นฐานที่ทำให้ประชาชนต้องดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดอย่างต่อเนื่อง ขณะที่ไทยในฐานะประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งมีเส้นพรมแดนร่วมกันย่อมต้องจับตาสถานการณ์อย่างใกล้ชิด เพราะทุกความเคลื่อนไหวในฝั่งกัมพูชา อาจส่งผลกระทบทั้งด้านความมั่นคง สาธารณสุข และเศรษฐกิจในฝั่งไทยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ สรุปสถานการณ์ปัจจุบันของประเทศกัมพูชา เป็นการรวมตัวของวิกฤตที่ซ้อนทับกันอย่างหนักหน่วง ไม่ว่าจะเป็นภัยคุกคามจากโรคระบาดรุนแรงอย่างไข้หวัดนก H5N1 และมาลาเรีย ที่กำลังฆ่าชีวิตประชาชนอย่างเงียบงัน ไปจนถึงแรงกระแทกจากมาตรการของประเทศเพื่อนบ้านอย่างไทย ที่ล่าสุดได้มีคำสั่งปิดด่านชายแดนบางจุดอย่างเด็ดขาด ซึ่งย่อมส่งผลโดยตรงต่อเศรษฐกิจและวิถีชีวิตของชาวกัมพูชา โดยเฉพาะผู้ที่อาศัยในเขตชายแดนที่พึ่งพิงไทย ทั้งด้านแรงงาน การค้าขาย และการรักษาพยาบาล แม้ว่ากัมพูชาจะเป็นประเทศขนาดเล็กในระดับภูมิภาค แต่สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศนี้ไม่อาจละเลยได้ โดยเฉพาะเมื่อไทยต้องเผชิญกับผลกระทบโดยตรงในหลายมิติ ไม่ว่าจะเป็นการไหลบ่าของผู้ป่วยข้ามแดนเข้าสู่ระบบสาธารณสุขของไทย ซึ่งมีการรายงานว่ามีการใช้บริการสูงถึง 8.7 ล้านครั้งในปีเดียว โดยกลุ่มผู้ใช้ส่วนใหญ่ไม่สามารถชำระค่ารักษาพยาบาลได้ ส่งผลให้ไทยต้องแบกรับภาระค่าใช้จ่ายมหาศาลที่เรียกเก็บไม่ได้ ซึ่งในปีงบประมาณ 2567 มีมูลค่าสูงถึง 2,315 ล้านบาท สถานการณ์โรคระบาดเช่นไข้หวัดนกที่มีอัตราการเสียชีวิตสูง และไข้ป่ามาลาเรียที่กำลังแพร่ในกลุ่มทหารกัมพูชาในป่า ยังเป็นความเสี่ยงด้านสาธารณสุขข้ามชาติ ที่อาจลุกลามมาสู่ฝั่งไทยได้ในอนาคตอันใกล้หากไม่มีการควบคุมอย่างเข้มงวด การปิดด่านแม้เป็นมาตรการทางความมั่นคงที่เข้มงวด แต่ในทางปฏิบัติภายใต้น้ำใจของมนุษยธรรม ไทยยังคงเปิดช่องให้ผู้ป่วยฉุกเฉินเข้ารับการรักษาได้บางส่วน ทำให้ไทยต้องพิจารณาถึงการปรับนโยบายชายแดน ในลักษณะสมดุลระหว่างความมั่นคงกับมนุษยธรรมอย่างรอบคอบ ในภาพรวม กัมพูชากำลังตกอยู่ในภาวะวิกฤตที่ขาดเสถียรภาพภายในอย่างรุนแรง และกำลังเข้าสู่ภาวะที่รัฐไม่อาจตอบสนองความต้องการพื้นฐานของประชาชนได้อย่างทั่วถึง ท่ามกลางความยากจน การเมืองที่ไร้เสถียรภาพ และภัยคุกคามด้านสุขภาพระดับวิกฤต ในขณะที่ไทยควรต้องตระหนักว่าปัญหาภายในประเทศเพื่อนบ้านไม่ใช่เรื่องภายนอกเสมอไป แต่คือปัจจัยที่อาจทะลักเข้ามา และส่งผลกระทบแบบโดมิโนหากไม่มีการเตรียมรับมืออย่างรอบด้าน เพราะในโลกยุคใหม่ การเอาตัวรอดไม่ใช่เพียงเรื่องของประเทศใดประเทศหนึ่ง แต่คือการประสานสติปัญญา ความรับผิดชอบ และการบริหารความเสี่ยงของทั้งภูมิภาค อย่างร่วมมือกันอย่างแท้จริง ระเบิดเวลาหนี้กัมพูชา ธนาคารโลกเตือนหนัก ธนาคารโลกออก action ทันที สัญญาณเตือนแรงต่อเศรษฐกิจกัมพูชาลาว ปรับลดคาดการเศรษฐกิจทันที หลังสัญญาณเสี่ยงสะสม เมื่อเดือนมิถุนายน 2025 ที่ผ่านมา ธนาคารโลก World Bank ได้ประกาศปรับลดคาดการณ์การเติบโตของเศรษฐกิจกัมพูชาและลาวอย่างเป็นทางการ โดยให้เหตุผลว่าเศรษฐกิจของทั้งสองประเทศกำลังเผชิญแรงกดดันหลายด้าน ทั้งปัจจัยภายนอกและภายใน โดยเฉพาะคุณภาพของสินเชื่อที่ลดลง ความไม่แน่นอนทางการค้าและปัญหาหนี้ภาคเอกชนที่พุ่งสูง กัมพูชาปรับลดการเติบโตจากเดิม 5.5% เหลือ 4.0% สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ลดลงจาก 3.7% เหลือ 3.5% การปรับลดนี้เกิดขึ้นทันที หลังจากรัฐบาลกัมพูชา โดยนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ต เรียกร้องให้ธนาคารและสถาบันการเงินในประเทศ เร่งปล่อยกู้และช่วยบรรเทาหนี้ให้แรงงานเขมรที่เดินทางกลับจากไทยอย่างเร่งด่วน ซึ่งธนาคารโลกมองว่าเป็นการกระตุ้นสินเชื่อ ในช่วงที่ภาวะความเสี่ยงของระบบการเงินยังไม่ฟื้นตัว สินเชื่อด้วยคุณภาพบวกหนี้เอกชนเท่ากับระเบิดเวลาเศรษฐกิจกัมพูชา ธนาคารโลก World Bank ได้ส่งสัญญาณเตือนถึงความเปราะบางเชิงระบบของเศรษฐกิจกัมพูชา ซึ่งขณะนี้กำลังเผชิญกับปัญหาสะสมด้านหนี้เอกชน และคุณภาพสินเชื่อที่กำลังทรุดตัวลงอย่างน่ากังวล อัตราสินเชื่อด้วยคุณภาพพุ่งสูงอย่างอันตราย จากรายงานล่าสุดของธนาคารโลกในปี 2025 สินเชื่อด้วยคุณภาพ NPL ของภาคธนาคารพุ่งขึ้นแต่ 7.9% สินเชื่อด้วยคุณภาพในภาคการเงินระดับจุลภาค Microfinance อยู่ที่ 9.0% นี่คือระดับที่สูงกว่าค่าเฉลี่ยของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และถือเป็นตัวเลขที่บ่งชี้ว่า ระบบสถาบันการเงินของกัมพูชาเริ่มสะสมหนี้เสียในปริมาณที่เสี่ยงต่อการกระทบเสถียรภาพในภาพรวม สินเชื่อด้วยคุณภาพ NPL คือ สินเชื่อที่ลูกหนี้ไม่สามารถชำระดอกเบี้ยหรือเงินต้นได้ภายในเวลาที่กำหนด ซึ่งหากสะสมมากเกินไป จะทำให้ธนาคารมีหนี้สูญ ส่งผลต่อสภาพคล่อง ความมั่นคง และความสามารถในการปล่อยกู้รายใหม่ หนี้เอกชนทะลุ 140% ของ GDP เกินกว่าระดับปลอดภัย ข้อมูลเพิ่มเติมที่ทำให้สถานการณ์ยิ่งวิกฤตคือ อัตราหนี้เอกชนของกัมพูชาในปัจจุบันสูงเกิน 140% ของ GDP โดยหนี้จำนวนมากเกิดจากการจำนองที่อยู่อาศัยและที่ดินเพื่อใช้เป็นหลักประกัน กลุ่มประชากรที่มีรายได้น้อยกลับมีภาระหนี้มากกว่าระดับที่พอจะรับไหว ระดับหนี้เอกชนที่เกิน 100% ของ GDP ถือว่าก่อให้เกิดความเสี่ยงต่อเสถียรภาพทางการเงินระดับมหภาค โดยเฉพาะในประเทศที่ไม่มีตลาดทุนรองรับ และระบบคุ้มครองผู้บริโภคทางการเงินยังอ่อนแอเช่นกัมพูชา ความเสี่ยงเป็นลูกโซ่ที่อาจลุกลามสู่วิกฤตระบบการเงิน ความเสี่ยงที่สะสมจาก NPL และหนี้เอกชนจำนวนมากอาจลุกลามเป็นวิกฤตการเงินเชิงระบบได้ หากสถาบันการเงินขนาดเล็กเริ่มล้มละลายจากหนี้เสีย ประชาชนจำนวนมากผิดนัดชำระหนี้พร้อมกัน ราคาที่อยู่อาศัยตกลงทำให้หลักประกันของสินเชื่อมีมูลค่าลดลง ธนาคารหยุดปล่อยกู้ทำให้เงินไม่ไหลเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจ สถานการณ์เหล่านี้อาจสร้างภาวะ credit crunch หรือภาวะชะงักงันของเครดิต ทำให้เศรษฐกิจเข้าสู่ภาวะถดถอยอย่างรุนแรง ความเปราะบางของครัวเรือนชนบทจุดเริ่มต้นของวิกฤต หนึ่งในประเด็นที่ธนาคารโลกให้ความสนใจเป็นพิเศษคือ ระดับหนี้ของครัวเรือนในชนบทกัมพูชา ซึ่งมีลักษณะดังนี้ ส่วนใหญ่กู้เงินผ่านสถาบันการเงินจุลภาค MFI ดอกเบี้ยสูงเฉลี่ย 18 ถึง 24% ต่อปี ใช้ทรัพย์สินส่วนตัวเช่นบ้าน ที่ดินเป็นหลักประกัน หลายครอบครัวกำลังเผชิญกับดักหนี้สิน ที่ทำให้ไม่สามารถหลุดพ้นจากการชำระดอกเบี้ย และถูกบังคับขายทรัพย์สินเพื่อนำไปชำระหนี้ มาตรการปล่อยกู้เพื่อพยุง อาจยิ่งซ้ำเติม แม้ว่ารัฐบาลกัมพูชาจะมีเจตนาดีในการช่วยแรงงานที่กลับจากไทย โดยผลักดันให้ธนาคารและ MFI ปล่อยกู้เพิ่มเติม แต่ธนาคารโลกกลับเตือนว่าการปล่อยกู้เพิ่มในภาวะที่ประชาชนยังไม่สามารถฟื้นรายได้ ไม่ใช่ทางออกที่ยั่งยืน ธนาคารโลกเสนอให้ยกเว้นการชำระหนี้ระยะสั้นสำหรับลูกหนี้รายย่อยที่ได้รับผลกระทบปรับโครงสร้างหนี้ใหม่ โดยเฉพาะกลุ่มที่มี NPL สูง ออกมาตรการคุ้มครองผู้กู้ เช่นการกำหนดเพดานดอกเบี้ย และจำกัดการยึดทรัพย์กรณีหนี้กู้รายย่อย ข้อเสนอเชิงนโยบายจากธนาคารโลก เพื่อป้องกันไม่ให้ระเบิดเวลาของ NPL และหนี้เอกชนลุกลาม ธนาคารโลกเสนอแนะต่อรัฐบาลกัมพูชาดังนี้ จัดตั้งกองทุนช่วยเหลือลูกหนี้รายย่อย เร่งพัฒนาเครดิตบูโรแห่งชาติที่เข้มแข็ง ป้องกันการกู้ซ้ำซ้อนเกินศักยภาพ ควบคุมการโฆษณาเกินจริงของ MFI และปรับปรุงการให้ข้อมูลแก่ผู้บริโภค ส่งเสริมช่องทางรายได้ใหม่ เช่นการลงทุนในภาคบริการ นวัตกรรมและ SME ในชนบท เพื่อลดการพึ่งพาเงินกู้ กัมพูชาต้องลดหนี้เพื่ออยู่รอด ไม่ใช่ปล่อยหนี้เพื่อยื้อชีวิต สถานการณ์หนี้สินในกัมพูชาขณะนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่ปัญหาเฉพาะบุคคลหรือครอบครัว แต่กำลังกลายเป็นระเบิดเวลาระดับประเทศ หากไม่มีการควบคุม การฟื้นตัวทางเศรษฐกิจอาจกลายเป็นเพียงภาพลวงตาที่อาจระเบิดเป็นวิกฤตในอนาคตอันใกล้ ความพยายามใช้หนี้เพื่อพยุงระบบ แต่ขาดความมั่นคง หนึ่งในมาตรการเร่งด่วนของรัฐบาลกัมพูชา หลังจากเกิดความตึงเครียดทางการเมือง และแรงงานกับไทย คือการส่งเสริมให้แรงงานชาวกัมพูชาที่เดินทางกลับประเทศสามารถเข้าถึงแหล่งเงินกู้ และโอกาสในการสร้างรายได้ภายในประเทศ โดยมุ่งหวังว่าการไหลกลับของแรงงานจะไม่สร้างแรงกดดันทางเศรษฐกิจ หากมีโครงสร้างรองรับที่เหมาะสม แต่ปัญหาก็คือ โครงสร้างนั้นยังไม่พร้อม แผนช่วยเหลือที่รัฐเสนอดีบนกระดาษ รัฐบาลภายใต้การนำของนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตได้ร่วมมือกับสมาคมธนาคารกัมพูชา ABC และสมาคมสถาบันการเงินระดับจุลภาค CMA เพื่อผลักดันโครงการฟื้นฟูเศรษฐกิจด้วยการเข้าถึงแหล่งทุน ซึ่งมีแนวทางสำคัญได้แก่การผ่อนปรนเกณฑ์การปล่อยกู้ การออกนโยบายพักชำระหนี้ให้ผู้ที่มีภาระหนี้ การเปิดโอกาสให้แรงงานที่กลับประเทศสามารถกู้ใหม่ได้ แม้จะมีประวัติเครดิตไม่สมบูรณ์ การประกาศตำแหน่งงานในประเทศกว่า 230,000 อัตราโดยกระทรวงแรงงาน เพื่อรองรับแรงงานที่ไม่สามารถกลับไทยได้ นอกจากนี้รัฐบาลยังได้เปิดศูนย์ฝึกอาชีพเร่งด่วนตามจังหวัดชายแดน พร้อมสิทธิประโยชน์ เช่น สวัสดิการสังคม ค่ารักษาพยาบาล เงินชดเชยอุบัติเหตุ และการขึ้นทะเบียนบำนาญ ธนาคารโลกเตือน นโยบายนี้อาจย้อนศร แม้ภายนอกจะดูเหมือนเป็นแผนฟื้นฟูอย่างแข็งขัน แต่ธนาคารโลก World Bank กลับมีมุมมองที่น่ากังวลอย่างยิ่ง ต่อมาตรการเหล่านี้ โดยชี้ว่า 1. การใช้เครดิตแทนรายได้จริง การเร่งปล่อยกู้ในช่วงที่เศรษฐกิจยังไม่สามารถผลิตรายได้จริง อาจกลายเป็นการก่อหนี้ซ้ำซ้อนในกลุ่มประชากรเปราะบาง แรงงานที่กลับจากไทยจำนวนมาก ไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกัน ไม่มีธุรกิจรองรับ และไม่มีแผนการเงินที่มั่นคง หากปล่อยกู้จำนวนมากโดยขาดการตรวจสอบ อาจนำไปสู่หนี้เสีย NPL เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว 2. ระบบผลิตยังไม่พร้อม กัมพูชาไม่มีระบบเศรษฐกิจที่สามารถดูดซับแรงงานได้เพียงพอ แม้จะมีการสร้างตำแหน่งงาน แต่รายได้จากงานเหล่านั้นมักต่ำ หรือมีลักษณะไม่มั่นคง เช่นเกษตรภาคย่อยหรือแรงงานก่อสร้างภายในประเทศ หากแรงงานไม่สามารถชำระหนี้ได้ในระยะกลาง จะเกิดการผิดนัดชำระเงินอย่างเป็นระบบ และสร้างแรงสั่นสะเทือนต่อระบบการเงินทั้งในระดับธนาคารและสถาบันการเงินจุลภาค 3. เสี่ยงฟองสบู่สินเชื่อ ธนาคารโลกใช้คำว่า Bubble Risk หรือความเสี่ยงฟองสบู่ทางการเงิน โดยเฉพาะในสินเชื่อภาคครัวเรือนและอสังหาริมทรัพย์ ที่ขณะนี้มีสัดส่วนหนี้เสียสูงขึ้นต่อเนื่อง ปัจจุบัน NPL ภาคธนาคารอยู่ที่ 7.9% และภาคไมโครไฟแนนซ์สูงถึง 9.0% ซึ่งถือว่าสูงกว่าระดับปลอดภัยตามมาตรฐานสากล 4. เปราะบางต่อปัจจัยภายนอก กัมพูชายังพึ่งพารายได้จากการส่งออก การท่องเที่ยว และแรงงานต่างประเทศ หากไม่มีรายได้ทางเศรษฐกิจที่มั่นคงภายใน การขยายสินเชื่อมากเกินไปในระยะนี้จึงเท่ากับเสี่ยงสร้างความไม่มั่นคงทางเศรษฐกิจมากกว่าการแก้ปัญหา Fragile Recovery ที่ต้องจับตา คำว่าการฟื้นตัวแบบเปราะบาง หรือ Fragile Recovery ที่ธนาคารโลกใช้กับเศรษฐกิจกัมพูชาในครั้งนี้ ไม่ใช่เพียงคำเตือนธรรมดา แต่เป็นการส่งสัญญาณว่าหากไม่มีการปรับโครงสร้างนโยบายอย่างเร่งด่วน อาจเกิดการผิดนัดชำระหนี้เป็นวงกว้าง การสูญเสียความเชื่อมั่นจากนักลงทุน ภาวะตึงตัวของระบบการเงินที่ลุกลามไปยังระดับมหภาค กู้ได้แต่ต้องมีแผนรองรับ การเข้าถึงแหล่งเงินทุนไม่ใช่เรื่องผิด แต่ในบริบทของกัมพูชาหากไม่มีการสนับสนุนด้านอาชีพ โครงสร้างพื้นฐาน การศึกษา และนโยบายการเงินที่รัดกุม การกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยการก่อหนี้ อาจกลายเป็นกับดักหนี้ที่ย้อนกลับมาทำลายประชาชนเอง ธนาคารโลกจึงเสนอให้รัฐบาลกัมพูชาควรเน้นพัฒนาทักษะแรงงาน ให้สอดรับกับอุตสาหกรรมเป้าหมาย สร้างระบบเฝ้าระวังคุณภาพสินเชื่อ ส่งเสริมธุรกิจท้องถิ่นที่มีศักยภาพและยั่งยืน ปฏิรูประบบสินเชื่อจุลภาคให้โปร่งใสและเป็นธรรมมากขึ้น แรงเสียดทานทางการเมืองและความขัดแย้งชายแดนซ้ำเติมสถานการณ์ ในช่วงเวลาที่เศรษฐกิจของกัมพูชากำลังเปราะบางจากปัจจัยทางการเงินและปัญหาหนี้สินภายในประเทศ รัฐบาลกัมพูชายังต้องเผชิญกับความท้าทายที่รุนแรงขึ้นจากความขัดแย้งทางการเมืองและปัญหาความสัมพันธ์ชายแดนกับประเทศไทย ซึ่งกลายเป็นปัจจัยเสี่ยงทางภูมิรัฐศาสตร์ที่เริ่มกระทบต่อความเชื่อมั่นในภาคเศรษฐกิจอย่างชัดเจน ความตึงเครียดจากปมแรงงานข้ามแดน การที่รัฐบาลกัมพูชา โดยเฉพาะฮุนมาเน็ตและอดีตนายกรัฐมนตรีฮุนเซน ออกมาเรียกร้องให้แรงงานกัมพูชาหลายล้านคน ที่ทำงานอยู่ในประเทศไทย เดินทางกลับประเทศโดยสมัครใจ เนื่องจากเกรงว่าจะถูกเลือกปฏิบัติหรือได้รับผลกระทบจากความขัดแย้งนั้น ส่งผลกระทบเชิงลบในหลายมิติภาคแรงงานในไทยสะเทือน โดยเฉพาะในภาคเกษตรและก่อสร้าง ภาคเศรษฐกิจในกัมพูชาเองไร้ความพร้อม แม้จะอ้างว่ามีงานรองรับกว่า 230,000 ตำแหน่ง แต่สภาพเศรษฐกิจในประเทศยังไม่สามารถดูดซับแรงงานขนาดใหญ่ได้จริง ต้นทุนทางสังคมเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะกับแรงงานที่ต้องแบกรับหนี้สิน จากการกู้ยืมเพื่อมาทำงานในไทย ในขณะที่กัมพูชาพยายามปิดด่านเพื่อแสดงท่าทีแข็งกร้าวกับไทยนั้น กลับกลายเป็นการสร้างภาพความไม่มั่นคงทางการเมืองที่ส่งผลเสียต่อภาพลักษณ์ทางเศรษฐกิจ